สวัสดีค่ะ วันนี้เราเตรียมตัวกันไปส่งรถที่จังหวัดชลบุรีนะคะ วันนี้เราจะเอารถ MG EP Plus นะคะ ไปส่งให้ลูกค้า เอฟ ซี ที่ชลบุรีค่ะ เราก็เดินทางมาถึงโชว์รูมแต่เช้านะคะ เราก็มาตรวจความพร้อมเตรียมเอกสารให้ลูกค้าค่ะ อ่ะ มีคนใส่ป้ายแดงให้เนาะ แล้วก็เช็คอุปกรณ์ คันนี้นะคะเป็นเจ้า MG EP Plus นะคะ ใช้โปรโมชั่นนะคะ ฟรีดาวน์พร้อมชุดแต่ง แล้วก็ประตูท้ายไฟฟ้าค่ะ จัดหนักให้กันทีเดียว อ่ะ สารถีเราก็เตรียมตัวเตรียมรถนะคะ ตรวจความพร้อมอีกรอบนึงก่อนจะเดินทางนะคะ เพื่อความสะดวกสบายของลูกค้านะคะ คันนี้เราเลยติดตั้งฝาท้ายไฟฟ้าให้ลูกค้านะคะ ทดสอบเสร็จเราก็มาเตรียมอุปกรณ์ในการชาร์จไฟนะคะ วอลชาร์จนะคะ แล้วก็ชาร์จฉุกเฉินให้ลูกค้านะคะ ทางเราเนี่ยจะมีครูฝึกประจำโชว์รูมนะคะ เขาก็จะมาให้ความรู้แนะนำเพิ่มเติมนะ
ไปครับ เดี๋ยววันนี้เราไปส่งรถกันที่ศรีราชานะครับผม
เรียบร้อยแล้วค่ะ อ่า เดินทางกันได้นะคะ ออกจากโชว์รูมนะคะ ใช้เส้นทางมอเตอร์เวย์นะคะ เพื่อไปส่งลูกค้า วิ่งยาวๆไปเลยนะคะ เราชาร์จแบตให้ลูกค้าแล้วนะคะ รุ่นนี้สามารถวิ่งได้ สามร้อยแปดสิบ กิโลเลยค่ะ รวดเดียวนะคะ ไม่ต้องจอดชาร์จช่างภาพขอบันทึกภาพระหว่างเดินทางนะคะ คันนี้หล่อใช่ย่อยนะคะ ใส่สเกิร์ตรอบคันแล้วนะคะ รถเรียบๆก็ดูสปอร์ตขึ้นมาทันที วิ่งแล้วแม้มันสวยโดนใจ อ่ะ และแล้วก็มาถึงบ้านลูกค้าแล้วนะคะ ลูกค้าอยู่อำเภอศรีราชาค่ะ ลูกค้ารายนี้นะคะก็พูดคุยกันนะคะ เป็นพอสมควรเหมือนกันนะคะ ลูกค้ามั่นใจในการบริการ แล้วก็คุณภาพของรถ MG นะคะ ถึงได้ตกลงปรงใจ อ่ะ ถึงขั้นตอนการส่งมอบรถนะคะ แล้วก็ให้ความรู้กับลูกค้าค่ะ ขอบคุณลูกค้าท่านนี้นะคะ จากชลบุรีค่ะ